สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมมาสแตง ชาแนล นะครับผมวันนี้มาเอาหินนะครับ ไม่เจอกันนานตั้ง น่าจะสี่เดือนได้อยู่มั้ง <laughs> วันนี้ลูกค้าให้มาเอาหินนะครับผมสามสี่ที่โรงโม่หินรุ่งนครนะครับ ที่นี่ก็ ปิดสองทุ่มนะครับผม หินสวยๆครับผม โรงโม่หินรุ่งนคร วันนี้จะพามาดูรถตักซิ่งครับผม อ๋อ หินสวยจริงๆนี่ครับหิน หินสามสี่นะฮะ ขายดีทุกวันครับผม มาแล้วครับรถตักซิ่งของเรา แป๊บเดียวครับไม่ถึง น่าจะไม่ถึงสองนาทีครับ มาลงจากรถก่อน ด่วนครับด่วน รวดเร็วทันใจครับผม โอ้โห เปลี่ยนมุมบ้างครับเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมตัก ถือว่าเร็วนะครับผม เอาละครับ เรียบร้อยสวยงามครับผม อ่าก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ